ผียายมาร้องบอกขุมทรัพย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมาอีก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งแถวอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี มีคุณยายคนหนึ่ง ยายคนนี้เป็นคนขยันหมั่นเพียร มีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวราดหน้าปากทางเข้าวัด ขายมาหลายสิบปี ขายจนเลี้ยงลูกโต ตัวยายเองเป็นคนที่ประหยัด ตระหนี่ถี่เหนียวมาก จะใช้เงินทีก็กลัวจะอดภายหน้าเสมอ ขายได้เงินแล้วก็เก็บซ่อนไว้บนหลังคาที่ร้าน อยู่มาวันหนึ่ง ลูกชายยายก็อยากจะบวชพระ จึงจัดหาดอกไม้และธูปเทียนมาขอขมา และขอเงินช่วยบวช ยายก็ไม่ยอมรับการไหว้ขอขมา เพราะยังโมโหไม่หาย จากการที่ลูกชายนั้นงัดเอากระดาษพื้นที่บ้านไปให้คนอื่น ลูกชายคนนั้นก็ไม่ได้บวชเพราะไม่มีเงิน ต่อมายายเดินเท้าเปล่า เตะถูกตะปูมีสนิม แล้วไม่ไปหาหมอ โดยบอกว่าไม่เป็นไร เพราะกลัวเสียเงินที่จะรักษาโรค จนกระทั่งอาการเป็นหนัก แล้วลูกๆจะพาไปหาหมอก็ไม่ทันแล้ว คุณยายก็ตายไป ลูกๆจัดการงานศพอย่างสมเกียรติ มีภาพยนตร์ ลิเก โขน แบบที่ชาวบ้านเขานิยมกัน และทำบุญอุทิศกุศลให้ยายด้วย และแล้ววันหนึ่ง หลังจากที่ยายตายไปแล้ว ลูกเขยที่เป็นทหารอากาศกำลังนอนอยู่ ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของแม่ยายอยู่บนหลังคาบ้านที่เป็นร้านค้า เห็นแม่ยายมานั่งร้องไห้อยู่บนหลังคาบ้านที่เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว ร้องไห้อยู่หลายวัน จนคืนหนึ่ง ลูกเขยมองไปบนหลังคาร้านค้า เห็นแม่ยายมานั่งร้องไห้อยู่บนหลังคานั้นอีก รุ่งเช้าจึงเล่าให้ภรรยาฟัง ปรึกษากันแล้วสรุปว่า แม่คงลืมอะไรไว้ที่นั่น จึงได้ไปรื้อหลังคาออกหมด ปรากฏว่าพบเงินเกือบสามแสนบาท ก็เข้าใจว่าแม่ยายเป็นห่วงเงินก้อนนี้มาก จึงมาร้องบอก ลูกๆจึงจัดการนำเงินนี้ทำบุญสร้างกุศลแล้วอุทิศให้คุณยาย หลังจากนั้นเสียงร้องนั้นก็หายไป เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เตือนสติเราว่า ความประหยัดเป็นคุณธรรมที่ดีน่าสรรเสริญ แต่ความตระหนี่ไม่รู้จักใช้เงินย่อมทุกข์เพราะเงิน คุณยายไม่รู้จักใช้คุณค่าของเงิน จึงต้องตายไป แม้ตายยังต้องมาหวง เฝ้าหวงแหน ทำให้เป็นทุกข์อีก นี่ล่ะ คนเราถ้าไม่รู้จักคำว่าพอดี ย่อมทุกข์ฉันนั้นนั่นเอง